วันนี้ก็พบกับเก้า my YouTube เราจะมาแจ้งข่าวทางน้องหมีนะคะ ไปดูน้องหมีสืบข่าวเรื่องของเราได้เลยค่ะ ไปดูกันเลย เราจะมาแจ้งข่าวเรื่องการกดไลค์นะครับผม และก็สมาชิก เราต้องการตอนนี้เราขาดแคลนสมาชิกมาก เราต้องการให้สมาชิกถึงห้าคน แล้วก็การกดไลค์ที่เยอะขึ้นวันนี้หน่อย นี่คือการแจ้งข่าวของเราช่วยฝากกดไลค์และสมาเพิ่มสมาชิก และติดตามเราด้วย ช่วยเป็นกำลังใจให้เราหน่อย เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปได้ ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไร แต่ขอให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเป็นสมาชิกติดตามเราหน่อย นี่คือเรื่องที่จะแจ้งวันนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมละทำตามที่บอกด้วย จบ